เดือดคลักคลักแล้ว ใส่เลย ใส่ผักทุกอย่างลงไปเลย เนี่ย อะไรนะ บวบงู เนี่ย ใส่ไปเลย แล้วก็ข้าวโพดอ่อน ใส่ลงไปเลย นี่คือสมุนไพรทั้งนั้นเลย ผักเนี่ย เห็ดสามชนิด กินเห็ดสามชนิดเป็นยาชนิดหนึ่งเลย แต่ไม่รู้ว่ายาอะไรนะ ต้องไปเสิร์ชหาเอาเองนะคะ แต่รู้ว่ากินเห็ดสามชนิดมันจะเป็นยา แล้วรอให้เดือด เห็นไหมคะ แกงเลียง แกงเลียง น่ากินมาก เห็นไหม เห็นไหม นี่ แกงเลียงแบบสาวปทุม แบบพอเพียง นี่ นี่ ไม่มีสูตรตายตัว เนี่ย เอาไปชิม ชิมดู ไปทำกินดูว่าจะอร่อยแค่ไหน ไม่กล้ากิน ร้อน นี่ เห็ดหูหนู เดี๋ยวจะลองชิมเห็ดหูหนูให้ดู